สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำ เอ่อ ไม้เลื้อยนะคะที่ออกดอกเป็นสีขาว อันนี้ก็เป็นต้นพวงชมพูสีขาวนั่นเองค่ะ จะแตกต่างกับพวงชมพูสีชมพูยังไง เรามาทำความรู้จักกันเลยนะคะ พวงชมพูสีขาวนะคะ ก็มีชื่อเรียกกันอีกหลายชื่อเลยนะคะ ตามท้องถิ่นเช่นพวงนาคงอนนาค พวงชมพูสีขาวเนี่ยเขาก็มีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกากลางนะคะ จัดเป็นไม้เถาเลื้อยที่มีเถาเนื้ออ่อน แต่ส่วนโคนเนี่ยแข็งมากนะคะ แล้วก็ต้องการแสงแดดจัดสามารถเติบโตได้ทุกสภาพดินเลยค่ะ รดน้ำให้พอชื้น พวงชมพูสีขาวจะโตเร็วฝ่า พวงชมพูสีชมพูนะคะ แต่เขาเนี่ยจะมีดอกที่น้อยฝ่าค่ะ พวงชมพูสีขาวนะคะ ก็เป็นไม้ที่ปลูกง่าย แล้วก็สามารถออกดอกดกตลอดปีเลยค่ะ เช่นเดียวกับพวงชมพูสีชมพูนะคะ แต่เขาจะออกดอกดกในช่วงหน้าแล้ง คือช่วงเดือน เอ่อ มีนาถึงเดือนเมษายนนะคะ ก็ต้นพวงชมพูเนี่ยปกติก็จะไม่ค่อยมีโรคและแมลงมารบกวน ลักษณะของใบเขาก็จะเหมือนใบโพธิ์หรือรูปหัวใจ มีมือยึดเกาะกับต้นไม้กิ่งไม้หรือรั้ว ก็สามารถเลื้อยขึ้นปกคลุมได้ค่ะ การขยายพันธุ์นะคะ ก็ทำด้วยการเพาะเมล็ดตอนแล้วก็ปักชำกิ่งนะคะ ส่วนต่างๆของต้นพวงชมพูสีขาวเนี่ยก็ยังมีสรรพคุณทางยาอีกด้วยนะคะ เช่นรากแล้วก็เถาเนี่ยใช้เป็นยากล่อมประสาทช่วยทำให้นอนหลับ ยอดอ่อนแล้วก็ช่อดอกเนี่ยที่ยังบานไม่เต็มที่เนี่ยสามารถเอามาจิ้มน้ำพริกนะคะ กินดิบก็ได้ลวกก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถนำมาชุบแป้งทอดได้เช่นเดียวกับพวงชมพูสีชมพูนั่นเองค่ะ พวงชมพูเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยมีโรคแมลงมารบกวน เพราะฉะนั้นการที่เราเอามารับประทานนะคะ เราแน่ใจเลยค่ะว่าเป็นการปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พวงชมพูทั้งสองชนิดนะคะ ทั้งสองสีเนี่ยก็จะเป็นพืชในตระกูลเดียวกัน แต่การที่เขาโตเร็วเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะ ดอกสีขาวเนี่ยเขาจะเลื้อยเร็วแล้วก็โตเร็วกว่าดอกสีชมพูนะคะ สีของใบพวงชมพูสีขาวเนี่ยก็จะมีสีที่อ่อนฝ่า ถ้าหากใครเนี่ยอยากกำลังมองหาไม้เลื้อยสีขาวโตไวเลี้ยงง่ายทนทุกสภาพนะคะ ไม่ต้องมีโรคแมลงมารบกวนเนี่ยแนะนำเลยนะคะ พวงชมพูสีขาวค่ะ เป็น ต้นไม้ที่น่าปลูกอีกต้นหนึ่งแล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ